สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสามตระกูลใหญ่ในโลกคุณไสยกันก็คือคาโมะโกโจแล้วก็เซนอิงนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าสามตระกูลใหญ่ที่เคยมีอำนาจมากๆในโลกคุณไสยเนี่ยตอนนี้แทบจะล่มสลายไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปผู้นำแต่ละตระกูลเนี่ยก็ถูกจัดการไปน่าจะหมดแล้วก็ว่าได้นะครับเลยทำให้สามตระกูลใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคุณไสยในปัจจุบันเนี่ยเกือบจะล่มสลายนั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดจบของแต่ละตระกูลเป็นยังไงซึ่งต้องบอกก่อนว่าสามตระกูลเซนอิงโกโจแล้วก็คาโมะนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เป็นตระกูลใหญ่โดยดั้งเดิมของโลกคุณไสยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการพูดถึงตระกูลฟูจิวาระพวกสึกาวาระโนมิจิซเนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าพวกชนชั้นสูงต่างๆหรือว่าพวกตระกูลใหญ่ๆเหล่านี้จะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในโลกคุณไสยแต่พวกเขาเนี่ยก็เคยเข้าต่อสู้ลุมสุคุนะจากหลายๆตระกูลแล้วก็พ่ายแพ้กับสุคุนะไปอย่างราบคาบนะครับจนเหมือนตระกูลเนี่ยมันล่มสลายไปเลยผมเลยคิดว่าพวกคาโมโกโจเซนอิงเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่ตระกูลเหล่านี้ล่มสลายไปคาโมโกโจเซนอิงเนี่ยถึงเกิดขึ้นมาแล้วก็ปกครองโลกคุณไสยจนมาถึงยุคปัจจุบันนั่นเองแต่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในปัจจุบันโลกคุณไสยเนี่ยมันค่อนข้างจะปั่นป่วนมากๆสามตระกูลใหญ่ที่เคยมีอำนาจเนี่ยก็แทบจะไร้ค่าไปแล้วเหมือนล่มสลายไปแล้วก็ว่าได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจุดจบของสามตระกูลใหญ่ในโลกคุณไสยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างก็มาเริ่มกันที่ตระกูลเซนอิงกันก่อนนะครับซึ่งตระกูลเซนอิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นตระกูลที่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเยอะที่สุดแล้วนะครับพวกสมาชิกในตระกูลเนี่ยเราได้เห็นมากที่สุดในมหาเวทย์ผนึกมารแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเมงูมิโทจิมากิมาอินาโอบิโตะนาโอยะก็ล้วนแต่เป็นคนจากเซนอิงทั้งนั้นนะครับซึ่งเซนอิงเนี่ยเป็นตระกูลที่ชอบในเรื่องของอาคมแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นตระกูลที่ดูแลเรื่องพวกอาวุธไสยเวทที่มีราคาสูงอาวุธไสยเวทที่ถูกเก็บไว้ในโลกคุณไสยอะไรแบบนี้ตระกูลเซนอิงก็จะรับหน้าที่ในการดูแลของเหล่านี้โดยตระกูลเซนอิงเนี่ยจะมีอาคมประจำตระกูลอยู่สองอาคมอาคมแรกก็คืออาคมเงาสิบชนิดหรือคืออาคมที่เมงูมิใช้นะครับส่วนอีกอาคมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอาคมยี่สิบสี่เฟรมที่นาโอบิโตะเจ้าบ้านตระกูลเซนอิงใช้นั่นเองซึ่งอาคมที่มันเป็นเหมือนดั้งเดิมจริงๆของตระกูลเซนอิงเนี่ยก็คืออาคมเงาที่เมงูมิใช้นะครับเพราะว่าในอาคมเงาเนี่ยมันก็จะมีมโหรากาใช่ไหมเป็นเหมือนไพ่ตายของตระกูลเซนอิงที่เอาไว้ใช้สำหรับต่อสู้ปกป้องตระกูลในยุคสมัยก่อนอะไรแบบนี้นั่นเองแต่ทว่าตัวเมงูมิเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเซนอิงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นเซนอิงแบบเต็มตัวเพราะว่าโทจิก็ออกมาจากเซนอิงแล้วเมงูมิก็กลายมาเป็นฟูชิงุโระก็เลยทำให้ตระกูลเซนอิงเนี่ยจะมีความอ่อนแอลงไป ค่อนข้างเยอะจากยุคสมัยก่อน ซึ่งถึงแม้ว่าโทจิจะเอาเมงุมิไปขายให้กับนาโอบิโตะในภายหลัง แต่ว่าโกโจเนี่ยก็เป็นคนเข้ามาจัดการให้ทำให้เมงุมิไม่ได้เข้าไปอยู่ในเซนอิงนั่นเอง ซึ่งตระกูลเซนอิงเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็คือหลังจากเจ้าบ้านตระกูลเซนอิงนาโอบิโตะได้ตายไปในภาคชิบุย่านาโอบิโตะเนี่ยก็ได้เขียนพินัยกรรมเกี่ยวกับผู้สืบทอดตระกูลเซนอิงที่ต่อจากเขาก็คือเป็นเมงุมินะครับซึ่งพวกตระกูลเซนอิงเนี่ยก็ไม่พอใจเลยทำไมต้องเป็นเมงุมิเมงุมิเนี่ยมันไม่ใช่คนในตระกูลเซนอิงด้วยซ้ำมันแค่มีวิชาเงา ซึ่งเมงุมิที่ได้รับรู้ข่าวนี้เนี่ยเมงุมิเขาก็ตกใจแล้วก็ไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าบ้านเซนอิงเหมือนกัน ซึ่งในช่วงนี้แหละมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตระกูลเซนอิงเพราะว่าคนในตระกูลเซนอิงเนี่ยก็จะเริ่มทะเลาะกันเริ่มแบบชิงอำนาจกันว่าใครจะได้ขึ้นเป็นเจ้าบ้านหาเรื่องจะไปฆ่าเมงุมิเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ขึ้นเป็นเจ้าบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วเวลาเนี่ยมันก็ผนวกกับการจบภาคชิบูย่าพอดี ซึ่งมากิของเราเนี่ยก็จะกลับไปในตระกูลเซนอิงเพื่อไปเอาอาวุธไสยเวทที่ตระกูลเซนอิงเก็บไว้เอามาใช้เตรียมต่อสู้ในภาคเกมคัดออก แต่ว่าพอไปถึงตระกูลเซนอิงเนี่ยดูถูกเหยียดหยามอะไรมากมายพ่อมากิเนี่ยก็จับตัวมากิกับไมไปไว้ในห้องเก็บคำสาปจะฆ่าลูกตัวเองอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้มากิโกรธมากๆ แล้วก็ได้ต่อสู้กับพ่อตัวเอง แต่ว่าในตอนแรกก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับมากิก็โดนเล่นงานอย่างหนักส่วนไมที่เป็นน้องสาวมากิเนี่ยก็ตายไป แต่เมื่อไมตายแล้วเนี่ยไมก็ได้สร้างอาวุธให้กับมากิแล้วก็ส่งมอบพลังที่เป็นแบบเหมือนคู่แฝดของตัวเองทุกอย่างเนี่ยไปไว้กับมากินะครับก็เลยทำให้มากิมีความแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นมากิก็ฆ่าทุกคนที่อยู่ในตระกูลเซนอิงหมดเลยนะครับเพราะว่าตระกูลเซนอิงเนี่ยมันจะมีพวกกลุ่มนักฆ่ามีสมาชิกเยอะมากมากิโดนลุมแต่ว่ามากิคือฆ่ายกตระกูลเลย และหลังจากที่มากิจัดการคนในตระกูลเซนอิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันรุ่งขึ้นเนี่ยตระกูลคาโมกับตระกูลโกโจที่ได้รู้ข่าวว่าตระกูลเซนอิงถูกแบบฆ่าเกือบล้างตระกูลเนี่ยพวกเขาก็ได้ยื่นเรื่องขอถอดถอนตระกูลเซนอิงออกจากสามตระกูลใหญ่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีมติว่าจะให้ถอดถอนหรือว่าคงอยู่เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างวุ่นวายในตอนนั้นนะครับยังไม่ได้มีการตัดสิน แต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการตัดสินเนี่ยแต่ตระกูลเซนอิงในปัจจุบันก็ไม่ต่างจากล่มสลายไปแล้วนะครับเพราะว่าอย่างเมงุมิที่เป็นเจ้าบ้านตระกูลเซนอิงก็ถูกสุคุนะเข้าครอบงำร่างกายแล้วก็ดำดิ่งลงไปในห้วงลึกจิตใจไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่าดังนั้นตระกูลเซนอิงที่เหลือรอดอยู่ในปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยจึงมีเพียงแค่มากิเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดตระกูลเซนอิงจะกลับมาในอนาคตจริงๆเนี่ยมากิอาจจะเป็นเจ้าบ้านก็เป็นไปได้ตระกูลต่อมาครับก็จะเป็นตระกูลคาโมะซึ่งตระกูลคาโมะเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นตระกูลที่ไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญอะไรภายในเนื้อเรื่องนะครับก็มีเพื่อนๆเนี่ยหลายคนถามเนาะว่าทำไมตระกูลคาโมะมันถึงกลายเป็นสามตระกูลใหญ่เหรอทั้งที่เอาจริงๆมันสู้กับอีกสองตระกูลไม่ได้เลยอาคมประจำตระกูลก็เป็นแค่อาคมควบคุมเลือดมันดูแบบไม่ได้เก่งอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วตระกูลคาโมะเนี่ยเป็นตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากโอเมลจินะครับเป็นเหมือนนักคุณไสยยุคดั้งเดิมแล้วก็เป็นพวกอนุรักษ์นิยมที่ทำตามขนบธรรมเนียมดั้งเดิมของโลกผู้ใช้คุณไสยเป็นตระกูลที่มีความสนิทสนมกับผู้มีอำนาจในโลกผู้ใช้คุณไสยมากที่สุดแล้วนะครับเป็นเหมือนแบบชนชั้น elite ผู้ลากมากดีอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าพูดให้เห็นภาพเนี่ยก็นึกถึงประเทศสักประเทศหนึ่งใกล้ตัวเราที่ไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ว่าสามารถขึ้นไปอยู่ในตำแหน่ง สูงๆได้ตระกูลคาโมะเนี่ยก็เป็นประมาณนั้นเลยซึ่งในสามตระกูลใหญ่เนี่ยตระกูลคาโมะมีอำนาจในการต่อรองกับพวกเบื้องบนมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามีความสนิทสนมแล้วก็ดูเป็นผู้ดีนะครับเราจะเห็นว่าตระกูลเซนอิงกับตระกูลโกโจเนี่ยมันจะตีกันตลอดแต่ว่าตระกูลคาโมะเนี่ยจะไม่ลงไปเล่นด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่าอยู่เหนือกว่าอะไรประมาณนี้โดยตระกูลคาโมะในปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าล่มสลายมันก็ไม่เชิงนะครับแต่มันก็ไม่ต่างจากล่มสลายเหมือนกันเพราะว่าตระกูลคาโมะเนี่ยคือต้องการเจ้าบ้านคนใหม่มากๆนะครับแล้วผู้ที่เป็นว่าที่เจ้าบ้านตระกูลคาโมะก็คือโนริโทชิคาโมะนักเรียนปีสามจากโรงเรียนไสยเวทเกียวโตซึ่งหลังจากจบภาคชิบูย่าเนี่ยจริงๆแล้วโนริโทชิคาโมะควรที่จะได้ขึ้นไปเป็นเจ้าบ้านตระกูลคาโมะแล้วแต่ทว่ามันก็ได้มีตัวละครที่เข้ามาแทรกแซงภายในตระกูลคาโมะนะครับและตัวละครนั้นก็คือเคนจาคุนั่นเองเคนจาคุเนี่ยได้ใช้นามแฝงของตัวเองว่าโนริโทชิคาโมะเพื่อขึ้นไปเป็นเจ้าบ้านตระกูลคาโมะคนปัจจุบันแล้วก็ควบคุมตระกูลคาโมะทั้งหมดเลยซึ่งถามว่าเคนจาคุมันสามารถทำแบบนี้ได้ยังไงก็คือในอดีตนะเคนจาคุมันเคยสิงร่างคนที่มีชื่อว่าโนริโทชิคาโมะมาก่อนแล้วนะครับมันก็เลยสามารถใช้นามแฝงเนี่ยในการขึ้นเป็นเจ้าบ้านตระกูลคาโมะในปัจจุบันได้นั่นเองซึ่งการที่เคนจาคุมันขึ้นไปเป็นเจ้าบ้านตระกูลคาโมะมันก็ไม่ต่างจากตระกูลคาโมะเนี่ยล่มสลายเลยนะครับเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยมันเข้าไปควบคุมทุกอย่างเลยและอย่างที่บอกว่าตระกูลคาโมะเป็นเหมือนตระกูลชนชั้นสูงมีความสนิทกับพวกเบื้องบนในโลกคุณไสยมีอำนาจมากที่สุดในสามตระกูลใหญ่ก็เลยทำให้เคนจาคุเนี่ยมันสามารถเข้าไปชักใยพวกเบื้องบนในโลกคุณไสยให้ทำตามในสิ่งที่มันต้องการอะไรแบบนี้นะครับคือแบบไม่ใช่แค่ตระกูลคาโมะที่ถูกครอบงำนะคราวนี้คือแบบทั้งโลกคุณไสยเนี่ยถูกครอบงำเลยและในปัจจุบันเนี่ยคือเราจะเห็นภาพของพวกเบื้องบนในโลกคุณไสยถูกฆ่าตายโดยใครก็ไม่รู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพวกเบื้องบนตายไปแล้วเนี่ยผมว่าตระกูลคาโมะก็คงมีอำนาจแบบลดน้อยลงมากๆแล้วนะครับถ้าเกิดจะให้ไปสู้กับตระกูลอื่นๆเนี่ยก็คงจะสู้ยากเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนตระกูลคาโมะใช้เส้นสายของตัวเองในการขึ้นมาเป็นสามตระกูลใหญ่ใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดพวกเบื้องบนไม่อยู่แล้วเนี่ยผมว่าตระกูลคาโมะก็คงสูญเสียอำนาจในการปกครองไปแบบเยอะสุดๆแน่นอนและตระกูลสุดท้ายครับก็จะเป็นตระกูลโกโจนั่นเองซึ่งตระกูลโกโจเนี่ยมีโกโจซาโตรุเป็นเจ้าบ้านคนปัจจุบันนะครับซึ่งโกโจซาโตรุเนี่ยเป็นทุกอย่างของตระกูลโกโจอย่างที่อิโนะเคยบอกว่าตระกูลโกโจเนี่ยมีโกโจเป็น one man team นะครับคือโกโจมันทำทุกอย่างในตระกูลถ้าเกิดว่าโกโจซาโตรุถูกผนึกเนี่ยตระกูลโกโจจะสูญเสียอำนาจในทันทีเลยและในมังงะปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าโกโจเนี่ยไม่ใช่แค่ถูกผนึกแต่โกโจถูกฆ่าตายไปแล้วซึ่งจริงๆตระกูลโกโจเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่โกโจซาโตรุเพียงคนเดียวแต่ว่ามันก็มีสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เห็นนะครับว่ามีใครบ้างแต่เท่าที่เรารู้เนี่ยก็คือมีพ่อโกโจแล้วหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่โกโจตายเนี่ยโกโจก็ได้บอกว่าเขาก็ได้ฝากพ่อเขาให้กับโชโกะดูแลต่อแล้วแต่ถึงแม้ว่าจะมีสมาชิกคนอื่นแต่คือโกโจเนี่ยมันเป็นผู้นำใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าโกโจตายเนี่ยตระกูลโกโจก็คงสูญเสียอำนาจในการปกครองไป มากๆอย่างที่อิโนะเคยบอกนั่นเองแต่จริงๆสถานการณ์ของมหาเวทผนึกมารในปัจจุบันเนี่ยคือตระกูลใหญ่มันแทบจะไม่มีบทบาทสำคัญอะไรแล้วนะครับเพราะว่าสุคุนะเนี่ยมันคืนชีพกลับมาแล้วใช่ไหมแล้วพวกเบื้องบนเนี่ยก็ถูกฆ่าไปแล้วดังนั้นอำนาจในการปกครองโลกคุณไสยเนี่ยคงไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่าความสำคัญเดียวในตอนนี้ของนักคุณไสยเนี่ยก็คือการปราบปรามสุคุนะนั่นเองแต่ก็นั่นแหละครับอันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันของสามตระกูลใหญ่ในโลกคุณไสยนะครับว่าแต่ละตระกูลเนี่ยเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ก็คือเซนอิงเนี่ยเกือบจะล่มสลายไปแล้วนะครับส่วนตระกูลคาโมะก็ถูกแทรกแซงโดยเคนจาคุและโกโจผู้นำตระกูลโกโจอย่างโกโจซาโตรุได้ตายไปก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ